ทีนี้พอเรามีวิธีการกระตุ้นใบให้มันแตกแก่เร็วไงมันก็เลยว่าเราไม่ค่อยกังวลกับเรื่องที่ว่าเรามาตัดล่าช้าไง
ครับโอเคกระตุ้นใบให้แก่เร็วเนาะ
เนี่ยมันเหมือนกับว่าที่กระตุ้นในทีหลังเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันเพิ่งจะแตกใบอ่อนใบเพิ่งจะเพสลาดแล้วเรามากระตุ้นเข้าไปอีกเนี่ยมันก็แตกมาอีกแล้วเนี่ย
ตอนนั้นน่ะที่ว่าใบเพสลาดแล้วเรากักใช่ไหม ใบรุ่นนั้นก็ แล้วก็ได้อีกรุ่นหนึ่ง
ได้อีกรุ่นหนึ่ง
ได้อีกรุ่นหนึ่งแต่ก็เริ่มจะแก่แล้วใช่ไหม โอเคก็เท่ากับว่าลุงเปียก็ จริงๆก็เพิ่งได้ชุดใบเดียว
ใบเดียว
ถูกไหมแล้วก็ใบที่สองก็คือที่มันกำลังเพสลาด
ใช่
แล้วเราก็มากักโศกพาด ก็เท่ากับว่าได้แค่ใบกว่าๆแล้วก็ อันนี้ก็เป็นใบสุดท้ายเนาะ นะครับใบสุดท้ายก็กำลังจะแก่ใบที่3แต่ก็โอเคเนาะเราถือว่าแก้เกมมาทัน